สบายดีท่านผู้ชมทุก่านอมนีอ,มอ,นนอโมสิพาท่านผู้ชมไปสิบประกอชีน่าขายเ็นีมีงามน้ำกันไปเทื่ยวทอนปบจวดๆเนะาะแะต่โตและอุดจากช้อนฟิชชิงแมนและขาปลาเจ้าเองเซแบงถ้าบาคกันนอว่าสีมันบ่ามันีเรือซีแอลว่าอากาศเนี่ยมันอยากปีไปได้จอยบัง,งคุมคืนฟ้าคุมคืน ตันนี้ก็นังเดินทางคอรอับจะออกจากทา่าเข่ตอนเจ็โดโมงโอ้โหคนจิตกบอมันนี่เนนถ,งฟ,นถงฟ้านอกซึมแห้งตอนนี้กำลังขึ้นพูมนากายเนาะตอนนี้นาะมัากาศแล้วพียังมีฝนหน,หนั่งเบาๆน้อเครื่องทางสิวาลงภูนี่กับแม่เลย ไปหอดไม้สิฟอร์บอลเนาะหอดไทยกันเจ้าบนนึงเป็นตัวจริงกินงานมีจุดตรวจติดมะนาวเยเป็นคอติดรถมะนาวันตาสองตอนนี้ฮาการ์ทวิทยคู่มาแล้วหอดหน้ากาะ คลิปนี้เพคนว่ามีแข่งนับแต้มเนาะทึงเนาะบอยบอกเกี่ยวใหญ่น้อยเนะแต่ว่าชิมีเราก็ปมมือก็ได้เอาแล้วว่าแข่ง <c oughs> แต้มเนี่ยช, <c oughs> ชิมีอ่ะวัดไส่กันอยู่เรื่องใหญ่น้อยแต่ว่าเราเรื่องแต้มเพก่นนะว้าว <Wow. S 1> มามาลุ้นว่าไปสิได้แต้มอะไรกันเนาะเ <c oughs> ป็นปลาลวมเนาะบ่อปลาดุประคออะไรแต้มมันเนาะ บ่เอาไปนินเดิมตากะปาร์เงียวปลอมเด้อเกี่ยวไปนินเด้มเออเกี่ยวนั่นน่ะขุยแกล้งตะเรียมน้อยแล้วเสร็จนะจะเห็นได้ก็เห็นนะครับด้แต้มในลายเนี่ยรู้ว่าชิบิงรับเงินตักเอาปลาซิวปลาเงียวปลอมปลาเงียวปลอมตรงกันนตอนนี้ก็ฮอดทาแล้วเนาะตอนนี้เนาะกาลังตคนเครื่องลง บรรยากาศถือว่าดีอยู่วันนี้ต้อง,งออกมาก็ต้องคนเครยงต้องเพงื่อน ตอนนี้เวลา12โม,ม,ม12งตายเนาะ2 12นาทีกำลงนะังเที่ยงเนาะทยงานเอาเลยยิงมาสุดเนาะหอบใช้เวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมงชิดเมื่อกี้นี้ได้อยู่ ทีแเวสิตมานำทางเนาะซึ่งว่ามาพอาม่อธีบีก็เฝ้าสิไปก่อนตื่นเต้นไงเบไลทยสินไปสั ล้มแทร่ล้มวาล้มอะไรครบตอนนี้ก็มาเริ่มสิบประคอนะของมือเนิมนะแต่ล้มต่อวายแล้วนี่ใช้เป็นคันเวทแปดสิบหกของสตอมเอ็ดนเจอร์ตาฟาดตอวโน้ตนะ ดรงใช้บางตนกับติดนาะค้นออนแักก่อนครับเด็กบกคมเด็ดเก่าบริสทิอ๋อเมื่อกี้ี่ทงเป็นหน้าทียังบุกืนอยู่กีโมตามภาษาตาลุเนาะ ตามสูตรเนะตูกก็ได้ประสูตรนะตึ๊ดตืตอนนั้นที่ของโลกัดแ้าทีเนะส่งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปดเกห้ามติดโอ้ยกันเตอร์เตียนเงียก่อน รอครับสรุปผลงานมูน,นี้เนาะทีมงานสายมาน30สามสิบโลมาดูละงานนี้ีจะใส่ไงบงตรบอกลอล้วนอันนี้แมนตัวใหญ่สุดของมอน,นี้เนาะ,ะอใส่ใหญ่สุดประมาณโล ก,ก็เน,นาะทีมงานกำลังการเป็นต่างอันนี้ก็เซฟแบงกำลังขุดเต่าเนาะเ <Wow. S 1> ข้าแบบโบราณโบราณแบบโบราณโบราณไปพีน่บบน้องแล้วเก้งอีกีโคตรเลยคนนี้ แปิดสุดเัก้ีอย่ีนนึันีระีดก้อยประคโดรมาณได้ปรคตัวนี้ตัวนี้ประมาณสองอ่โลโลสอได้ประมาณสองโลสองบอกครับบอกลับจาหลบรวง่อยเดย้อโลสได้ตัวนี้สบายดีตอนเช้าเนาะตอนนี้เวลาหก มุ่งยังหานาทีฝนลินเฉเฉนะตกเบาแต่ก็เปียกหมดหอือหือบรรยาดีกน่งแบบนี้ หลังจากที่ฝนเศร้าแล้วเขากลับมาตึกประสูมหน่อยตืนก่อนเนาะยังเจ้าเศร้าอยู่เปิดหอบประธม,มเลยเอามาทำแต่พันเสือกลุดไปสัมโตธมิตท,ที่มานอยู่ข่านอกวันนี้เป็นยเนะรียบร้อยอยู่ครับ อยู่ครับอยู่อยู่ครับกระสุหน้อยครับไม่หาน,น่ใส่สป,ปูน่น่อยคนระับดี ออ้ยออ้ยอ,ยอย้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วกระสุนน้อยครับใส่กวดีสามอาสามนิ้วเนาะสามแต้มเลย อีกแล้วไม่ละโตบ้านละโตอ้าวโอ้ยก็งาไม่ลุดแล้หลังจากที่ปลานั่เด็กแต่ก็หน้าใเนาะได็กตรงนีลงไปปลดกุกในไม้แต่นะตอนนี้ใหญ่มายมาแล้วแต่ว่ากุกไม่มันลายงาแม่มลายสิตีเนี่ยต้องระวังต้องเบิ่งนะพี่ช่างนะ อ๋อถักตนี่เลยรักสูตรนี่เราหล่งจากทีสิบประสนลอยแล้วเนาะตอนเช้าครับเช้าเอา่เริ่มประคอกันเลยตอนนี้ได้ละตัวหนึ่งประคอแต่เอาไรถ่ายคลิปตอนชิรับ cái cây ngâm đây này, bắt đây, gần đây, ngắm thêm, oh, ba này nó cây ngâm, nhiều vậy ปลา,าไลขาดไปพร้อมกิบเลยใสายซอกดดขาดส่ยนาขาดคือาสายตั้ง40่สป้องขาดแส รอย,อยู่เนาะตัวนี้อ้อต่เมกี้นี่คือด้าติดทับสื

มึงยันทำอะไรอีโคยันได้านีมี้ไายู่นะตัวเขาอนไหลตัวหนึ่งมาเตะ あふわふわ。

ขนะคอใหญ่เนาะตัวใหญ่สุดของทริปนี้1.7โ่เจาดนะตัวนี้บริท่ายตอนสิบสกมกํากำลังจิกับแล้วก็กล่องชิน้นเดีวยวบริษทไทยมาถือตัวใหญ่ซัำมาถือกันแล้วตนนัเนคอใหญ่อันดับสักเนยนงตัวใหญ่เงากั้นเเด้งมาคาคอนเนะี คนใหม่อะไรเปล่นเพิ่น่าจะไม่บ้างหาโอ้โหนใส่โลใส่โลไหนนอนตันนีนน้ ตัวนี้แม่ตื่นลงท้องไม่แล้เนี่ยลงไปในกระเพาะได้กดทันได้หัดิปมาปาออกยานด้วยมีปาออกจากกระส่งสายดนทุอครับกบสายกบกระโดดหน่อยงงเลย ถายอะไรเป็นอาคารเอาตอนนี้กำลังกับเนาะจากไม้เนาะป่าอยู่ประมาณหาสิบโลตะกอเดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยมเ,เดี๋ยวถ่ายผลงานร่วมให้แต่ว่าแซมปายใหญ่ไม่อยากคีโมนะทั้งปายใหญ่ทั้งแซมร้ายเนาะไม่อยากขีโม สรุปผลงานเนาะมือนี้จับมือว่านี่ขึงมือมือนีเบิดมือหดสามโมงประโคเกือบเต็มเนาะกือบเต็มกระถังตอนนี้ถังแปดสิบลิตรบึงว่าประโขบึงชำนีกระวพาอว่ายชำดี